อัดแล้วนะ <laughs> สวัสดีค่ะ ชีชวนชิมวันนี้นะคะ
ชีชวนชิม
ก๋วยเตี๋ยวเรืออีกแล้วค่ะ
หลังเที่ยง โอ้
ชีไม่ได้ชิม ชีชวนให้ชิม
มีครีมชีพนะจะได้ไฮโซ
แล้วก็จะมี เส้นเล็กค่ะ เส้นเล็กเส้นจันทร์นะคะ แล้วก็เส้นหมี่ค่ะ เส้นหมี่แล้วก็มี ถั่วงอก ถั่วงอกน่าจะต้อง นี่ก็ นี่ต้นหอมผักชีนะคะ ผักชีใบเลื่อยด้วย รวมอยู่ในนั้น แล้วก็จะมี
เอาอะไรอ่ะ
แค่ถึงเขาเปิดหม้อพี่
กระเทียมค่ะ
หม้อหมู
กระเทียมเจียว
ฉันไม่อยู่
แล้วก็อันนี้
ติ๋มเปิดฝาหมูหน่อยติ๋ม
ในหน้ากล้อง
คือ
เปิดฝาหมูหน่อย
คั่วตับ
ไม่รู้
ตับเฉยๆ
คั่วตับตับ ตับซื่อๆนะบอแมนคั่วตับ
ไม่ใช่ทั่ว
แล้วอันนี้ก็ นี่ค่ะตำเองค่ะตำเอง
ผง
โอ้ได้กลิ่นเลยค่ะ โทรศัพท์มีกลิ่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้ก็หมูนะคะ แล้วก็
ไฮโซลูกนะ
มีผักบุ้งลวกแล้ว เตรียมพร้อมค่ะ นี่ พริกผงค่ะพริกผง
อันนี้น้องของตาเทพไม่ใช่เหรอ
นี่ค่ะ
ป้าอ้อย น้องของพ่อเทพนะ
พริกไทยด้วย
เนี่ย
อันนี้เป็นหม้อน้ำซุปนะคะ
ที่เป็นตำรวจ
ส่วนอันนี้เป็นหม้อน้ำที่จะใช้ลวกของค่ะ เอาล่ะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ
มีลุง
เอาพวก
อืม
ของสดนะคะ มีตับแล้วมีหมูสด
ดัง
ใส่ตะกร้อ แล้วก็เอาไปลวก
เลื่อน
ในน้ำซุป
ทำเสียงกระแทกแค่นี้ เดี๋ยวก็บ่นหาว่าทำอีก
แล้วก็ ใส่จาน
มีเส้นเล็กของคุณ
ใส่ชาม
อัชรา
นะคิดดูเถอะ
ร้อนนะ
แต่ตีก็ต้องลำบากนะ
กระเทียมเจียวใส่เตรียมไว้
ใครเศรษฐี
ผักโรยหน้าค่ะ แต่อันนี้เกรงใจเลยไม่โรยหน้า
ขอโทษนะคะน้ำตาล มีแค่นี้จริงเหรอ ที่จะให้ปรุง
เดือดเลยค่ะ เราจะลวกเส้นกันแล้ว
ปฏิทินแผนไหนได้วะเนี่ย
ไม่ต่างนี่
ก็เตรียม
น้ำปลาดุบ้านนี้น้ำปลาดุ
น้ำปลา เส้น ลวกค่ะทำการลวกใส่ตะกร้อแล้วก็ลวก
อ่ะ เลสมอลเลยแล้วเป็นอย่างวะ
เป็นไข้ป่า
แล้วเดี๋ยวมันแต่งงานใหม่กับใครนะกับบอลเหรอ
สนยุค
อ๋อ
เป็นหมอ
เดี๋ยวบอลไปได้กับตองไปดำนะ
ลวกประมาณ 1-2 นาทีนะคะ
กาญจนาเป็นแม่พระแพทย์
โอ้โหไปขอร้องมาโอ้ย
โทษโทษ
ไม่น่าว่าเขาเลย
หม้อปองร้าย
มัน ไม่ถนัดอ่ะเข้าใจป่ะ
ไม่คือนินทาเขาไปไง
อ้อยมีเล็กอันเล็กๆไหมนี่มันใหญ่ไปไม่ถนัด
น้ำขึ้นไปเอาอันเล็กๆตรงระเบียงอาอัดมา
เนี่ย ร้อนเลยเนี่ย
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องไม่ต้อง
อะไร
ไม่มันร้อนอ่ะตรงเนี้ยมันไม่ถนัด
เขาร้อนเขาร้อนเขาไม่ถนัด
คือแบบพอยื่นไปแล้วมันไม่ลงมันไม่ถนัด
เอาอันนี้สิ มาอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ ลวกเส้นเสร็จนะคะ เตรียมพร้อม เอาผักบุ้งใส่ลงไปในเส้นที่เราลวก ปรุงรสไปหมูด้วยน้ำปลา
พี่ เอก
น้ำส้มพริกต
นี่ไง ไปผูกไว้นู่นเลย
ำเองค่ะ
จริงๆเราอย่างนี้เราน่าจะทำแบบ
กับอันนั้นอะ
เล็กพอไหม
เอ้ยแล้วใครจะไปดูตรงนั้น
พริกตำเองเหมือนกันค่ะ
นี่ไงเสานี่ไงเอาอ้อย นี่ไงนี่ไงเสานี่ไง
เราก็ใส่น้ำ
ปฏิทิน
ซุปลงไป
มีตะขอตัวเอสักแขวนตรงนี้แล้วก็ปฏิทิน
ในเนื้อสัตว์ที่เราเตรียมไว้
ตะขอตัวเอ
เราก็ราดลงไปในชามก๋วยเตี๋ยว
เนี่ยเมื่อวาน
มันใหญ่ไปไหม
ตะขอเล็กก็มีของตั้งเอาไว้ไหน
แล้วโรยหน้าอีกครั้งนะคะเนี่ยโรยหน้าอีกครั้งแล้ว
นั่นไงตรงหน้าบ้านนะอ้อยที่ซื้อมา
แล้วก็โรยด้วยพริกไทยค่ะ
ไหน
นู่นไงตรงหน้าบ้าน
ไม่เห็น
ตรงกล่องประตูหน้าบ้านอ่ะ
เสร็จยัง
มองขึ้นไปบนชั้น
เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ
เออวันที่เราไปอันนี้ไม่มีขายหรอกอ้ำอันนี้ดี
ค่ะนี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
ก็อันนั้นน่ะที่ซื้อมา
2-3 อาทิตย์ก็ทำกันทีหนึ่งค่ะ
เอาอันนี้ติดดิ
ไปทำกันนะคะง่ายดีค่ะสวัสดีนะคะ